คือพอเราไปดูข้อมูลมาเนี่ยที่นี่น่าสนใจมากครับ วัดนี้มีสองชื่อเลยนะ
อ๋อเหรอคะ
ชื่อทางการคือวัดศรีบุญเรือง แต่ว่าคนในพื้นที่เขากลับเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า วัดหมากแกงครับ
วัดหมากแกง อืม
ซึ่งมันสะท้อนภาพอะไรบางอย่างที่ชัดมากเลยคือการผสมผสานทางวัฒนธรรม ทั้งพม่า ไทยใหญ่ ล้านนา วันนี้เราเลยจะมาลองสำรวจกันครับว่าสถาปัตยกรรมของที่นี่โดดเด่นยังไง แล้วก็สมบัติชิ้นสำคัญที่สุดของวัดมีเรื่องราวเบื้องหลังเป็นมายังไง
น่าสนใจมากเลยค่ะ
เอาล่ะครับ เรามาเริ่มเจาะลึกกันที่เรื่องสถาปัตยกรรมก่อนเลยดีกว่า คือพอเปิดดูข้อมูลเนี่ย ผมทึ่งกับศาลาการเปรียญของเขามาก ที่เรียกว่าจองใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เป็นภาษาไทยใหญ่
คือมันดูเหมือนปราสาทเลยนะ หลังคาซ้อนกันเป็นชั้นๆ สวยมาก แต่ที่แปลกใจคือ เขาบอกว่าอาคารหลังเดียวเนี่ยแหละครับ เป็นทั้งวิหาร
ค่ะ
เป็นทั้งกุฏิแล้วก็เป็นศาลาอเนกประสงค์ด้วย มันเป็นแบบนั้นจริงๆเหรอครับ
ใช่เลยค่ะ นั่นแหละคือเอกลักษณ์ของสถาปัตยกรรมไทยใหญ่แท้ๆเลย การรวมทุกอย่างไว้ในอาคารเดียวแบบเนี้ยมันสะท้อนภาพศูนย์กลางของชุมชนได้ชัดมาก
อ๋อ เข้าใจเลย
คือทุกกิจกรรมทางศาสนา ทางสังคมมาเกิดที่นี่ได้เลย แล้วความน่าสนใจมันไม่ได้หยุดแค่ภายนอกนะคะ
ครับ
เพราะถ้าเรามองเข้าไปข้างในเนี่ย ข้อมูลบอกว่ามีจิตรกรรมฝาผนังเรื่องพระเวสสันดรชาดก ครบทั้ง 12 กันเลย
โห ครบเลยเหรอครับ
ครบเลยค่ะ แล้วที่น่าสนใจไปกว่านั้นคือ ภาพพวกเนี้ยเป็นฝีมือของช่างชาวพม่า
อ๋อ
เป็นหลักฐานที่แบบชัดเจนมากว่าวัฒนธรรมพม่าเข้ามามีอิทธิพลในพื้นที่นี้ลึกซึ้งจริง
สถาปัตยกรรมกับศิลปะเก่าแก่ก็เป็นเรื่องหนึ่งนะครับ แต่มันมีอีกอย่างในข้อมูลที่เรามีที่แบบดึงความสนใจผมมากๆ
ๆ อะไรเหรอคะ
พระพุทธรูปหอกขาวครับ ดูเหมือนจะเป็นไฮไลท์สำคัญของที่นี่เลย
อ่าใช่ค่ะ
ในข้อมูลบอกว่าเป็นพระพุทธรูปที่แกะสลักจากหยกขาว องค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
ที่สุดในไทยเลยเหรอคะ
ใช่ครับ สูงเกือบ 2 เมตร หน้าตักกว้าง 48 นิ้ว คือเห็นขนาดแล้วน่าทึ่งมาก แต่ดูจากข้อมูลแล้วท่านไม่ได้เป็นพระเก่าแก่เหมือนตัวอาคารใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ นั่นคือจุดที่น่าสนใจมาก
ครับ สร้างขึ้นมาด้วยเหตุผลพิเศษอะไรหรือเปล่า
คือพระพุทธรูปองค์นี้สร้างขึ้นเมื่อปีพศ 2549 นี้เองค่ะ
โอ้โห ไม่นานมานี้เอง
ใช่ค่ะ สร้างในวาโรกาสที่สำคัญมาก คือเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่ทรงครองราชย์ยาวนานที่สุดในโลกในตอนนั้น
อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง
แล้วที่มาของท่านก็เชื่อมโยงวัฒนธรรมที่เราคุยกันมาตั้งแต่แรกเลยนะคะ พระหยกก้อนมหึมาเนี่ยถูกส่งไปแกะสลักโดยช่างฝีมือชั้นครูที่เมืองมันทะเลประเทศพม่า
ไปถึงพม่าเลย
ใช่ค่ะ แล้วค่อยอัญเชิญข้ามพรมแดนกลับมาประดิษฐานที่แม่สะเรียง เป็นสัญลักษณ์ของศรัทธาร่วมสมัยที่น่าประทับใจมาก
พอเอาทุกอย่างมาต่อกันแล้ว ภาพมันชัดขึ้นมากเลยนะครับ
อืม
คือวัดศรีบุญเรืองไม่ได้เป็นแค่ศาสนสถานที่เก่าแก่ แต่กลายเป็นเหมือนสี่แยกวัฒนธรรมที่มีชีวิต
เป็นสี่แยก วัฒนธรรม
อืม
ที่ศิลปะล้านนา ไทยใหญ่แล้วก็พม่า ไม่ได้แค่อยู่ร่วมกันเฉยๆ แต่ยังถูกสร้างขึ้นใหม่ ตีความใหม่ผ่านยุคสมัยด้วย
ใช่ครับ
แล้วบทบาทต่อชุมชนก็ยังเข้มแข็งมาก ยังสืบสานประเพณีปอยสังลอง
ประเพณีบวชเณรของไทยใหญ่
ใช่เลยครับ ซึ่งก็ถือเป็นการให้โอกาสทางการศึกษาในทางธรรมแก่เด็ก ๆ และก็เยาวชนในพื้นที่ด้วย
เรื่องนี้มันก็ทำให้เราต้องกลับมาคิดตามนะครับ
ครับ
ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นที่นี่มันน่าสนใจมาก การที่พระพุทธรูปหยกซึ่งสร้างในยุคสมัยใหม่ โดยช่างจากอีกประเทศ เพื่อเฉลิมฉลองเหตุการณ์สำคัญของไทย ได้กลายมาเป็นสัญลักษณ์ที่สำคัญที่สุด เป็นหน้าเป็นตาของวัดเก่าแก่แห่งนี้
อืม นั่นสิครับ
มันก็เลยเกิดเป็นคำถามปลายเปิดให้เราไปขบคิดกันต่อนะครับว่า มรดกทางวัฒนธรรมที่ทรงคุณค่าที่สุดเนี่ยจำเป็นต้องมาจากอดีตอันไกลโพ้นเสมอไปหรือไม่ หรือบางทีมันอาจถูกสร้างขึ้นใหม่ จากความศรัทธาร่วมสมัยที่เชื่อมโยงผู้คนข้ามพรมแดนได้เช่นกัน